งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง Welcome the Committee on Resource-Based Management R B M in two thousand twenty-two at Nong Wua Saw District Non-Formal and Informal Education Center. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด การประเมินประสิทธิภาพการบริหารงาน กศน.อำเภอ ตามรูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยใช้อาคารร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองวัวซอ ที่ตั้งสำนักงานตั้งอยู่บนถนนหนองวัวซออูบมุง ตำบลโนนหวาย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ สี่หนึ่งสองสองศูนย์ กศน.อำเภอหนองวัวซอ มีบุคลากรดังต่อไปนี้ ข้าราชการแบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวนสองคน พนักงานราชการแบ่งเป็นครูอาสาสมัครจำนวนหนึ่งคน ครูกศน.ตำบลจำนวนสิบเจ็ดคน พนักงานจ้างเหมาบริการแบ่งเป็นครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวนห้าคน ครูผู้สอนคนพิการจำนวนสองคน นักวิชาการศึกษาจำนวนสามคน พนักงานบริการจำนวนหนึ่งคน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสองคน กศน.ตำบลมีทั้งหมด แปด แห่ง แบ่งออกเป็นสองกลุ่มโซนดังนี้ โซนนอก กศน.ตำบลหมากย่า กศน.ตำบลหนองวัวซอ กศน.ตำบลหนองบัวบาน กศน.ตำบลน้ำพ่น โซนใน กศน.ตำบลหนองอ้อ กศน.ตำบลโนนหวาย กศน.ตำบลอูบมุง และกศน.ตำบลกุดหมากไฟ รายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานกศน.อำเภอ รูปแบบการบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ Results Based Management R B M ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละผู้เข้าสอบ แปดสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ร้อยละผู้เข้าสอบ แปดสิบสามจุดหนึ่งห้า ค่าเฉลี่ย สอง ภาคเรียน แปดสิบสามจุดสี่สาม ร้อยละของนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ร้อยละ สามสิบ ของคะแนนสอบปลายภาคประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละผู้สอบผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละผู้สอบผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าจุดแปดเก้า ค่าเฉลี่ย สอง ภาคเรียน เจ็ดสิบสามจุดแปดสี่ ร้อยละของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละผู้เข้าสอบ เก้าสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร้อยละผู้เข้าสอบ เก้าสิบสามจุดหกสี่ ค่าเฉลี่ย สอง ภาคเรียน เก้าสิบหกจุดสองสอง ผลคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ทั้ง สาม ระดับของนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ย เอ็น เน็ต สี่สิบห้าจุดห้าหก ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คะแนนเฉลี่ย เอ็น เน็ต สี่สิบหกจุดเก้าแปด ผลการประเมิน สอง ภาคเรียนผ่านเป้าหมายขั้นสูง ด้านการศึกษาต่อเนื่อง การเปิดกลุ่มตามหลักสูตรและการรายงานผ่านระบบสารสนเทศออนไลน์ ยู ดี โอ ไอ ไอ เป็นไปตามห้วงเวลาแต่ละไตรมาส การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมาย สอง กลุ่มทำได้ สอง กลุ่มคิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมาย สอง กลุ่มทำได้ สอง กลุ่มคิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย สอง กลุ่มทำได้ สอง กลุ่มคิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจและรูปแบบชั้นเรียน กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบ กลุ่ม ทำได้ เจ็ดสิบ กลุ่ม คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ กลุ่มเป้าหมาย สาม กลุ่ม ทำได้ สาม กลุ่ม คิดเป็นร้อยละร้อย รวมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพทั้งหมด กลุ่มเป้าหมาย เจ็ดสิบเก้า กลุ่ม ทำได้ เจ็ดสิบเก้า กลุ่ม คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนที่จบหลักสูตรในภาพรวมทุกหลักสูตรที่เปิดดำเนินการ Output การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบ คน ผู้จบหลักสูตร เจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมายจำนวน เก้าสิบ คน ผู้จบหลักสูตร เก้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ผู้จบหลักสูตร เจ็ดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจและรูปแบบชั้นเรียน กลุ่มเป้าหมายจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ คน ผู้จบหลักสูตร เจ็ดร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ กลุ่มเป้าหมายจำนวน หกสิบสาม คน ผู้จบหลักสูตร หกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละร้อย รวมทั้งหมดกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันสามสิบแปด คน ผู้จบหลักสูตร หนึ่งพันสามสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องจบหลักสูตรแล้วนำความรู้ไปใช้ Outcome การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จำนวนผู้จบหลักสูตร หนึ่งพันสามสิบแปด คน ประกอบอาชีพหลักจำนวน สิบเอ็ด คน ใช้ในชีวิตประจำวันจำนวน แปดร้อยเก้าสิบสี่ คน นำไปประกอบอาชีพเสริมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย สมาชิกเครือข่ายนักอ่านที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ บันทึกประวัตินักอ่าน ยู ดี แอล อาร์ เอ็น ไอ รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คน บันทึกได้จำนวน สองพันห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหกเจ็ด ข้อมูลสถิติการอ่านออนไลน์ของสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน บันทึกการอ่าน ยู ดี แอล อาร์ แอล ไอ รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน กลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คน สมาชิกคนพัน แอล อาร์ จำนวน สองพันห้าสิบเอ็ด คน จำนวนครั้งที่อ่าน สามพันสี่ร้อยสาม ครั้ง จำนวนหน้าที่อ่าน สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หน้า ค่าเป้าหมายการอ่านเฉลี่ย หก หน้าต่อวัน ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ที่สมัครขึ้นทะเบียนในนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ยู ดี แอล อาร์ แอล ไอ แหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการอ่านจำนวน เจ็ดสิบแปด แห่ง แหล่งเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพจำนวน แปด แห่ง แหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมและประเพณีจำนวน แปด แห่ง แหล่งเรียนรู้โบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวน แปด แห่ง แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาหรือปราชญ์จำนวน แปด แห่ง เป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสิบ แห่ง ทำได้ หนึ่งร้อยสิบ แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับคุณภาพของเว็บเพจ และการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ หมวดส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้รวม ห้าร้อยสี่สิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย หมวดส่งเสริมอาชีพ รวม ห้าสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย หมวดศิลปวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี รวม ห้าสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย หมวดโบราณสถานโบราณวัตถุ รวม ห้าสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย หมวดภูมิปัญญาหรือปราชญ์ชาวบ้าน รวม ห้าสิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละร้อย รวมทั้งหมด คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านการบริหารงบประมาณ จำนวนงบประมาณที่เบิกจ่ายได้ ไตรมาสที่ หนึ่ง โดยวิเคราะห์จากระบบบริหารงบประมาณ e-budget ตามค่าเป้าหมายที่กำหนดในแต่ละไตรมาส งบที่ได้รับจัดสรรทั้งหมดจำนวน สองล้านสามแสนแปดพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท การเบิกจ่ายไตรมาสหนึ่งจำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เป้าหมายร้อยละการเบิกจ่ายร้อยละยี่สิบ เบิกจ่ายได้ร้อยละ สามสิบสองจุดแปดสาม การเบิกจ่ายไตรมาสสองจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยสามสิบ บาท เป้าหมายร้อยละการเบิกจ่ายร้อยละสี่สิบสอง เบิกจ่ายได้ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า การเบิกจ่ายไตรมาสสามจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปด บาท เป้าหมายร้อยละการเบิกจ่ายร้อยละหกสิบเจ็ด เบิกจ่ายได้ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม การเบิกจ่ายไตรมาสสี่จำนวน สองล้านสามแสนแปดพันสองร้อยยี่สิบห้า บาท เป้าหมายร้อยละการเบิกจ่ายร้อยละเก้าสิบสาม เบิกจ่ายได้ร้อยละร้อย ด้านการบริหารงานทั่วไป การส่งรายงานหรือส่งข้อมูลต่างๆ ตามที่สำนักงานกศน.จังหวัดแจ้ง หรือร้องขอข้อมูล รายงานผลการสรุปทั้งปี คะแนนเต็ม สองร้อยสามสิบ คะแนน คะแนนที่ได้ สองร้อยสิบเก้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง ระดับคุณภาพของกศน.อำเภอ งามตาประชาชื่นใจ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ มีบุคลากรที่มีความพร้อมในการให้บริการด้วยมิตรไมตรี มีอาคารสำนักงานและห้องสมุดประชาชนที่สะอาดเรียบร้อย สวยงาม และปลอดภัย พร้อมให้บริการ มีวัสดุอุปกรณ์ที่พร้อมใช้งาน พร้อมให้บริการกลุ่มเป้าหมาย มีการนำระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานสำนักงาน ในการบริหารงาน พื้นที่บริเวณโดยรอบของกศน.อำเภอหนองวัวซอ มีการจัดตกแต่งสวน ให้มีความสวยงาม ร่มรื่น น่าอยู่ และสะดวกต่อผู้เข้ามาติดต่อและใช้บริการ โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการ Big Cleaning Day กศน.งามตาประชาชื่นใจทุกๆเดือน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ มีวิธีการดำเนินงาน โดยใช้หลักการของกระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ ประชุมคณะครูกศน.อำเภอหนองวัวซอ เพื่อวางแผนร่วมกัน ร่วมกันดำเนินการตามแผนงานที่ร่วมกันวางแผนไว้ ร่วมกันตรวจสอบผลการดำเนินงาน ประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อให้ทราบว่าในขั้นตอนการปฏิบัติงานสามารถบรรลุเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ร่วมกันปรับปรุงข้อบกพร่อง แก้ไขปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงาน และพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานให้ดียิ่งขึ้น อำนวยการผลิตโดย นางพวงเพชรชมมี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหนองวัวซอ พร้อมคณะครูและบุคลากรกศนอำเภอหนองวัวซอ
Thank you for your attention to this master and coming here today.